มงคลสมรสนะครับ ของเจ้าบ่าวนะครับ คุณณัฐภูมินะครับ แล้วก็ทางฝ่ายเจ้าสาวนะครับ คุณปริยาพรนะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยท่านด้วยนะครับ วันนี้ลุงพล เดินทางมาจากมุกดาหารนะครับ ก็พาทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ เข้ามาร่วมแสดงความยินดี กับฝั่ง เจ้าบ่าวนะครับ ของลุงจิมมี่เรื่องจริงนะครับ เราได้พาทีมงานยูทูบเบอร์นะครับเดินทางมาก็เกือบสองร้อยกิโลเมตรนะครับ เพื่อที่จะมาแสดงความ ดีใจเนาะให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ก็ได้รับการต้อนรับจาก คณะนะครับ ท่านเจ้าภาพนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับด้วยดีนะครับ ก็รู้สึกภูมิใจนะครับและก็เป็นเกียรติมากนะครับ ก็เพิ่งจะได้รับข่าวจากลุงจิมมี่เมื่อวานนะครับ ก็ คือไม่ได้บอกกันล่วงหน้าเนาะบอกกันแบบกระชั้นชิด ก็ถ้าเป็นงานมงคลหรือเป็นงานอะไรที่เกี่ยวกับ ทาง ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับลุงพลก็จะ ไม่ว่าจะใกล้ไกลก็จะเดินทางไปนะครับ ก็ วันนี้นะครับมันเป็นงานมงคลสมรสนะครับของเจ้าบ่าวเจ้าสาวลุงพลก็ขอ อวยพรนะครับให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ก็ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับให้มีความสุขนะครับมีโชคมีลาภนะครับพรอันใดอันประเสริฐ ก็ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับพร้อมคณะเจ้าภาพนะครับพบแต่ความสุขความเจริญนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้านการงานนะครับการเงินนะครับและที่สำคัญนะครับสุขภาพนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ก็ พูดอะไรก็ได้มันเยอะเนาะลุงพลก็ยังขาดประสบการณ์การเป็น โฆษกเนาะก็ขอบคุณลุงจิมมี่นะครับที่ยื่นไมค์ให้วันนี้นะครับก็ ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ รักกันนะครับ ตลอดไปนะครับ นะครับ ไม่ไม่ทราบพอดีพอดี ก็ขอให้ครอบครัวของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับยิ่งขึ้นไปนะครับก็ลุงพลก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับขอบพระคุณเจ้าภาพมากนะครับที่เป็นเกียรติที่ให้เกียรติลุงพลป้าแตนมาวันนี้นะครับ
ว่าลุงลุงพูดและป้าพูดบ้างนะเพราะว่ามางานมงคลอย่างนี้นะได้อวยพรนะคะ ก็นี่มากันแต่เช้าเมื่อเช้านี่ฝนตกชุ่มชื่นมาเลยนะ ก็วันนี้นะคะขอให้เอ่อ เราจะว่า เอฟ ซี เคยเคยตัวนะคะ ก็วันนี้ขอให้คู่บ่าวสาวนะคะ มีแต่ความสุขความสุขสดชื่นนะคะ แล้วก็ให้เขาเรียกว่า อ่า อะไรนะเวลา คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งแข็งคนหนึ่งอ่อนอะไรอย่างนี้เนาะให้อยู่ด้วยกันนานๆนะคะรู้จักให้อภัยกันนะคะรู้จักดูแลกันนะคะดูแลกันตั้งแต่วันนี้ต่อวันต่อไปทุกวันทุกวันเลยนะคะรู้จักเอาใจใส่กันนะคะแล้วก็ขอให้อยู่กันแบบนานๆไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชรใช่ไหมลุงเขาบอกอย่างนี้นะ ค่ะรู้จักให้อภัยกันที่จะอยู่กันได้นานๆมากเลยนะคะ โอเคค่ะ
เป็นคำอวยพรนะครับ ของลุงพลป้าแตนให้กับคู่บ่าวสาวนะครับ
ยูทูบเบอร์จะมีใครพูดไหมจะมีใครพูดไหมครับ
ร้องเพลงไหมมีเพลงร้องไหม
มีไหม ลุงตูมตามพี่อ๋อ
ลุง
คุยไหมครับคุยบ้างไหม
ลุงร้องเพลงไหมครับ
นะ
<laughs>
จ่าอาร์ตจ่าเอ็ม คุยบ้างไหมครับนี่ก็ เจ้าบ่าวเนาะเพิ่งจะผ่านเจ้าบ่าวมานะครับ
ป้ายแดงป้ายแดงครับ
ป้ายแดงเจ้าบ่าวป้ายแดงครับจ่าอาร์ตนะครับกับ หมวดใช่ไหมครับหมวดปาล์มใช่ไหมครับครับก็วันนี้ก็เดินทางมาเป็นเกียรตินะครับมาด้วยกันนะครับก็เดินทางมาไกลเนาะจากลำพูนเนาะ ต้องบอกว่าจากลำพูนนะครับเพราะพื้นเพอยู่ที่ลำพูนนะครับที่ลำพูนแล้วก็ไปแสดงความยินดีกับจ่าอาร์ตนะครับแล้วก็หมวดปาล์มนะครับก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับกับเจ้าภาพนะครับทุกฝ่ายนะครับ วันนี้ก็รู้สึกอบอุ่นครับเป็นประเพณีที่
ร้อยตีร้อย
ชาวอีสานเรานะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยม เจ้าภาพที่มหาสารคามนะครับก็
ครับนี่เป็นบรรยากาศ
เมื่อเมื่อกี้
ล่าสุดนะครับ
เมื่อกี้ผ่านมานะครับเห็นแม่น้ำขนาดใหญ่ก็เรียกแม่น้ำอะไรครับตรงนั้น
เป็น
อันว่าตามภาษาอีสานมาครับเพราะว่าบรุษประแดกกินมันมาแบบนี้
เป็นอ่างเก็บน้ำ
<laughs> น่าอยู่ใกล้ห้วยใกล้น้องเนาะ ครับ นั่น เพราะว่าผมผ่านมาผมเห็นเป็นคล้ายๆเรื่องเนาะผมเอิญเรื่องได้แบบนี้นะ นะครับ สงสัยมากวันนี้เจ้าภาพต้องหาประแดกกับผมเมื่อกินเมื่อกันเลย <laughs> ครับของฝากอย่าลืมเอาแล้วก็เอาปลาแดกนะครับผมนะ <laughs> นะมันเป็นภาษาอีสานเนาะเขาเอิ้นแบบปลาแดกปลาล่านะครับ
น้ำช็อกโกแลต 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 เพื่อนน้ำช็อกโกแลตลุง
ผมเชื่อว่า ความอุดมสมบูรณ์นะครับของหมู่บ้านทั้งนี้นะครับกับหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ
ภาษากลางเพื่อนน้ำช็อกโกแลต น้ำปลาแดก
น่าจะ
สีช็อกโกแลต
เป็นหมู่บ้านที่ อยู่รักสามัคคีเนาะ ความอบอุ่นคือศิลาคือศิลายครับทั้งนี้ผมมานะครับ ก็ มีโอกาสนะครับ ก็ ขอ ให้ทุกท่านนะครับแวะเวียนไปเยี่ยมนะครับที่บ้านกกอกนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเพราะว่าตอนนี้ลุงพลก็ เริ่มเรียกได้ว่าเดินสายทำบุญนะครับ ก็ อาจจะมีโอกาสนะครับได้ไปทำบุญนะครับ ต่างแดนเนาะป้าแตน นะครับเดี๋ยวเราก็จะ พาเหล่ายูทูบเบอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นลุงจิมมี่หรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับช่องอื่นๆนะครับเราก็จะทำพาสปอร์ตกันเนาะลุงจิมมี่เดินเรื่องเนอะ ทำพาสปอร์ตนะลุงจิมมี่ อย่าไปคนเดียวเด้อ นะลุงจิมต้องเอาคนข้างๆไปด้วยนะ นะจะได้ไปดูแลกันนะครับ ก็เราจะมีโอกาสนะครับ อันนี้ก็ แจ้งให้ทราบนะถ้าเกิดสายบุญท่านใดอยากจะไปร่วมด้วยนะครับ ก็เราก็จะไป กับพระอาจารย์ที่เราเคารพนับถือนะครับ ท่านก็อยากให้ลุงพลป้าแตนและก็ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ ได้ไปเผยแผ่นะครับ วัฒนธรรมนะครับ การทำบุญนะครับ ของพระพุทธศาสนาเรานะครับ ลุงพลก็เป็นสายบุญท่านหนึ่งนะครับ ที่ เข้าวัดทุกครั้งลุงพลก็จะทำบุญตลอดนะครับ ไม่มากก็น้อย การทำบุญไม่ต้องทำเยอะครับทำให้ตัวเองสบายใจนะครับ อย่าให้อย่าทำให้ตัวเองลำบากนะครับลุงพลก็จะย้ำเสมอนะครับในการทำบุญนะครับ ถ้าเราทำบุญแล้วตัวเราลำบากนะครับ ครอบครัวเราก็จะลำบากไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราทำ ทำใน กำลังที่เราทำได้นะครับ เราก็จะมีความสุขนะครับ ผลบุญก็จะ ย้อนกลับมาหาครอบครัวเราอย่างเต็มที่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ลุงพลก็ขอขอบพระคุณนะครับ ทางเจ้าภาพนะครับ ที่เปิดโอกาสให้ลุงพลได้พูดปะนะครับพูดคุยกับ
กดเทือเดียวกดเทือเดียว
ชาวมหาสารคามบ้านเฮาเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่มาซอยงานเจ้าภาพเพิ่นนะครับ บ่ว่าสิเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับเนาะผมจะ เห็นแล้วรู้สึกว่า
นะครับนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ
อบอุ่นนะครับตื่นอกตื่นใจแทนเจ้าภาพเพิ่นนะครับ
อยู่บ้าน บ้านงานแต่งนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
ขอขอบคุณเจ้าภาพ มาในที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับ